ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่อง Faridi Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวลำโพงของยี่ห้อ ewa นะครับ ซึ่งลำโพงเจ้าตัวนี้ก็แบตเตอรี่ความจุของแบตเตอรี่เนี่ย ห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ โอ้ ก็ถือว่าใช้ได้แบบยาวๆเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปเปิดดูข้างในนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็อ่าเปิดดูข้างในนะครับ ก็มันจะออกมาลักษณะนี้นะครับผม ก็ไม่เล็กเท่าไหร่นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ เล็กแต่ว่าเสียงโคตรได้นะครับผม เสียงดังมากนะครับ ยี่ห้อก็ ewa นะครับผม นี่นะครับ นี่คือยี่ห้อของมันนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะ อ่ากล้องจะโฟกัสหรือเปล่า ดูนะครับ แบตเตอรี่ ห้าร้อย มิลลิแอมป์สามารถใช้ได้ อ่า Memory Card นะครับ ปุ่มก็มี สาม ปุ่มนะครับผม ปุ่มลบบวกนะครับ แล้วก็มีปุ่ม อ่า เปิดปิดนะครับ ตรงกลาง นี่ก็จะเป็นซองของเจ้าตัวลำโพงนี้ครับผม เวลาเราจะ อ่า พกพาไปไหนก็สามารถหิ้วได้นะครับ ดูนะครับ เป็นแบบนี้ กล่องก็จะเป็น อ่า สีเขียวนะครับผม แล้วก็มีเจาะรูนะครับ เล็กๆๆเนี่ยตรงกลางนะครับ สามารถ อ่า เปิดในกล่องนี้ได้นะครับ คือปกติมันจะมี อ่า ที่แขวนนะครับ ซึ่งที่แขวนตรงนี้ ผมได้ทำหลุดนะครับ พอดีว่าวันนั้นไปเที่ยวปาร์ตี้แล้วก็หล่นนะครับผม คือจะบอกว่าลำโพงเจ้าตัวนี้นะครับ เสียงโคตรเทพมากนะครับทุกคน ก็ หลัก ถามว่าราคาเท่าไหร่ ราคาก็ประมาณ สามร้อย กว่าๆนะครับ ก็ประมาณ สามร้อย กว่าบาทนะครับ ทุกคน ถ้าใครที่อยาก สนใจ สั่งซื้อนะครับ สามารถสั่งซื้อได้นะครับผม ในเว็บ ในแอป Shopee ก็มีนะครับ Shopee ไม่ว่าจะอ่า Lazada ประมาณนั้นนะครับ ก็สามารถเข้าไปหาดูนะครับ ก็ราคาอยู่ประมาณ สามร้อย กว่า อยู่อ่า อยู่ที่อ่าร้านค้าด้วยนะครับ บางร้านก็จะ สี่ร้อย ประมาณนั้นครับ ก็เวลาถ้าเราเปิด อ่านะครับ มันจะขึ้นเสียงประมาณนั้น แล้วก็มันจะมีไฟนะครับ ไฟแจ้งเตือน กระพริบสีอ่า สีน้ำเงินนะครับ มันจะกระพริบกระพริบอย่างนั้นแหละครับ เมื่อไหร่ที่เรายังไม่ได้เชื่อมต่อบลูทูธ ก็มันไฟก็มันจะขึ้นแบบนี้ ถ้าเราเมื่อไหร่ที่ว่าอ่าเรา เชื่อมต่อบลูทูธก็ ไฟ มันจะขึ้นแบบกระพริบช้าๆนะครับ ก็ประมาณนั้น
Okay.
เจ้าตัวลำโพงตัวนี้มันไม่สามารถ ใส่ Handy Handy Drive ไม่ได้นะครับ สามารถใส่ Memory Card นะครับ ได้นะครับผม ซึ่ง ผมเคยใช้ ตัวนี้มานานแล้วครับผม คือลำโพงเนี่ยมัน สามารถ อยู่ได้กับผม สบายๆนะครับผม เวลาผมไป เที่ยวหรือว่าไป ปาร์ตี้ไปฉลองนั่นเนี่ย พา ลำโพงตัวนี้ได้นะครับ สบายๆนะครับผม เสียงก็ เกินนะครับผม จะบอกว่าเสียงนี้โคตรได้จริงๆนะครับผม ดูนะครับ ใส่แบบนี้ก็สามารถเปิดเพลงฟังได้เหมือนกันนะครับผม ดูนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็อย่าลืมฝาก กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม